สวัสดีค่ะ เรียนคณะกรรมการทุกท่านและพี่ๆทุกคนนะคะ ดิฉันนางสาวสุธิตา เรียนศักดิ์ค่ะ นิสิตระดับชั้นปริญญาโทชั้นปีที่ 1 สาขาวิชาการบริหารการศึกษา คณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยนเรศวรค่ะ วันนี้ดิฉันมาในหัวข้อคืนครูสู่ห้องเรียนค่ะ กลายเป็นประเด็นร้อนในแวดวงการศึกษาไทยเลยนะคะ เมื่อผลคะแนนปีซ่าของเด็กไทยตกต่ำลงเป็นประวัติการณ์ค่ะ ซึ่งผลคะแนนปีซ่าของนักเรียนไทยในปี 2022 มีคะแนนต่ำสุดในรอบ 20 ปีค่ะ โดยเฉพาะผลคะแนนของนักเรียนที่อยู่ในโรงเรียนที่มีครูขาดแคลนมาก ครูไม่มีเวลาสอนหรือครูไม่เพียงพอนะคะ ส่งผล ซึ่งคะแนนต่างๆ เหล่านี้เนี่ยไม่เพียงแค่ชี้วัดระดับความรู้ของเด็กๆค่ะ แต่ยังสะท้อนไปถึงคุณภาพชีวิตและระบบการศึกษา รวมไปถึงคุณภาพครูไทยที่ทำงานด้านการสอนได้ไม่เต็มที่ เนื่องจากต้องแบกรับภาระงานอื่นที่อยู่นอกห้องเรียนค่ะ ปัจจุบันนะคะ ครูไทยเหนื่อยล้าจากการทำงานสอน เหนื่อยล้าจากการทำงานอื่นมากกว่างานสอน อย่างที่เรารู้กันนะคะว่าครูหนึ่งคนเนี่ยนอกจากงานสอนแล้วยังต้องรับผิดชอบงานอื่นๆอีก ไม่ว่าจะเป็นงานวิชาการ การเงิน พัสดุ โครงการ รวมไปถึงการเข้ารับการอบรมต่างๆ หรือการประเมินโครงการต่างๆ ซึ่งสิ่งเหล่านี้นะคะ ได้ดึงเวลาจากการทำหน้าที่สอนของครูเพื่อไปทำงานอย่างอื่นแทนค่ะ ส่งผลกระทบให้เด็กๆในหลายๆด้าน ไม่ว่าจะเป็น เด็กเรียนไม่ทัน เรียนไม่รู้เรื่อง หรือในบางครั้งนะคะ ในวิชานั้นๆ เด็กๆอาจจะไม่ได้เรียนเลยค่ะ และปัญหาเหล่านี้นะคะ ยังไม่หมดไปค่ะ ครูยังต้องรับผิดชอบงานอื่นๆอยู่ โดยเฉพาะในโรงเรียนขนาดเล็ก บุคลากรไม่เพียงพอกับปริมาณงาน และมีการทำงานที่ไม่ตรงกับความสามารถค่ะ ผลสำรวจที่ผ่านมานะคะ พบว่าครูไทยทำงานหนักแต่สอนได้ไม่เต็มที่ ซึ่งในปี 2562 นะคะ เกือบร้อยละ 95 ของครูเกือบทุกคน ใช้เวลาในการทำงานมากกว่า 8 ชั่วโมงต่อวัน และมีถึงร้อยละ 58 ที่ใช้เวลาไปกับการทำงานอื่นมากกว่างานสอนค่ะ ซึ่งงานที่ดึงเวลาจากการสอนของครูไปค่อนข้างมากเลยก็คือ การประเมินต่างๆค่ะ ไม่เพียงแค่การประเมินวิทยาฐานะนะคะ แต่ยังมีการประเมินคุณภาพภายนอก การประเมินโครงการต่างๆ นอกแผนปฏิบัติการ ปัญหาเหล่านี้นะคะทำให้เกิดแนวคิดและนโยบายที่จะลดภาระครู คืนครูสู่ห้องเรียนค่ะ โดยพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบนะคะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ได้เดินหน้าขับเคลื่อนนโยบาย เรียนดี มีความสุข ลดภาระครู คืนครูสู่ห้องเรียน ตามแนวทาง 6 ลอค่ะ รอที่ 1 นะคะ ลดเลิก โครงการที่ซ้ำซ้อนและมีผลลัพธ์เดียวกันค่ะ เช่น โครงการสถานศึกษาปลอดภัย โครงการสถานศึกษาสีขาว หรือโครงการสถานศึกษาปลอดบุหรี่ค่ะ รอที่ 2 นะคะ ลดเลิกปริมาณข้อมูลที่จัดเก็บหรือประเด็นที่ต้องการจะประเมิน ซึ่งเราจะประเมินแค่ประเด็นที่สำคัญและที่จำเป็นเท่านั้นค่ะ รอที่ 3 นะคะ ลดเลิกการจัดเก็บข้อมูลที่ซ้ำซ้อนค่ะ ซึ่งเราเวลาเราทำงานเราจะใช้ข้อมูลสารสนเทศ เราสามารถไปดึงข้อมูลตรงนั้นมาจากส่วนกลางสำนักงานเขตหรือสถานศึกษาได้ค่ะ รอที่ 4 นะคะ ลดการจัดเตรียม เพื่อรองรับการประเมินและติดตามค่ะ โดยลดการจัดเตรียมเอกสาร ลดการจัดสถานที่ การจัดนิทรรศการ หรือการแสดงของเด็กๆค่ะ รอที่ 6 นะคะ รอสุดท้าย ลดความถี่และความซ้ำซ้อนของการประเมินและติดตามผลค่ะ ซึ่งแนวทาง 6 รอนี้นะคะ สามารถลดภาระครูได้ต่อเนื่องถึง 3 ด้าน จากผลการดำเนินงานระหว่างเดือนมกราคมถึงเดือนพฤษภาคมประจำปีงบประมาณ 2567 ลดภาระครูต่อเนื่อง 3 ด้านได้แก่ ด้านที่ 1 ค่ะ ลดภาระการรายงานและการประเมินตัวชี้วัดจาก 217 ตัวชี้วัดนะคะ ลดไปได้ถึง 172 ตัวชี้วัดค่ะ คิดเป็นร้อยละ 79.63 ด้านที่ 2 นะคะ ลดภาระการประเมินโครงการ การประเมินกิจกรรมต่างๆ และการประเมินของสำนักงานเขต จาก 164 โครงการนะคะ ลดไปได้ถึง 98 โครงการ คิดเป็นร้อยละ 59.76 ค่ะ และด้านสุดท้ายนะคะ ลดการรายงานโครงการนอกแผนปฏิบัติการของสำนักงานเขตพื้นที่ ประจำปีงบประมาณ 2567 ลดไปได้ถึง 100% เต็มเลยค่ะ สาเหตุที่ว่าทำไมเราต้องลดภาระครูคืนครูสู่ห้องเรียนคะ หนึ่งเลยนะคะ เพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษาค่ะ เมื่อครูนะคะ มีเวลาในการสอนมากขึ้น ครูก็จะมีเวลาในการออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ที่หลากหลาย ที่ตรงตามความต้องการของนักเรียน และพัฒนาคุณภาพการศึกษาที่ดีขึ้นค่ะ 2 นะคะ เพื่อพัฒนาศักยภาพของครูค่ะ การลดเวลางานที่ไม่จำเป็น จะส่งผลให้ครูนะคะ มีเวลาในการพัฒนาทักษะทางวิชาการของตนเอง และพัฒนาทักษะด้านการสอนของตัวเองได้ดีมากขึ้นค่ะ และ 3 นะคะ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้ครูค่ะ เมื่อครูนะคะ ได้รับการสนับสนุนและเห็นคุณค่าในงานที่ทำ จะส่งผลให้ครูมีกำลังใจในการพัฒนาตนเอง และพัฒนาเด็กอย่างต่อเนื่องค่ะ ที่กล่าวมาทั้งหมดทั้งมวลนี้นะคะ ทุกท่านในที่นี้เห็นด้วยกับนโยบายการลดภาระครูคืนครูสู่ห้องเรียนหรือไม่คะ เราจะมองว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องปกติที่ครูจะต้องเจอ จะต้องรับผิดชอบงานอื่น ๆ ที่นอกเหนือจากงานสอน หรือเราจะมองว่าเรื่องนี้เป็นปัญหาใหญ่ที่จะต้องได้รับการแก้ไขอย่างเร่งด่วน และมีการแก้ไขอย่างไรคะ ที่จะเป็นการลดภาระครูคืนครูสู่ห้องเรียน และเป็นการพัฒนาการศึกษาที่ยั่งยืนอย่างแท้จริงค่ะ ขอบคุณค่ะ